ต่อไปนี้ผมจะไม่นอนตะแคงผมจะนอนงายให้ครบเจ็ดวันค <c oughs> นเรานี่งมง,งายจริงๆนะโมจะไปเจมิมรถผมอยากาน้ำแข่งวัวลายครับหลวงพ่อเจริญพรนะ <c oughs> เออนี่โยมแล้วอย่าลืมห้าดีซะละคิดดีทำดีพูดดี พบคนดีอยู่ในสถานที่ดีๆจำไว้นะโยม,มจเจริญพร แผนจัดยิงสอเสือสอเสือดับทุนทั้งคันสอสอไม่ใช่ยิงเสือสองตัวผู้คนสมัยนี้มันทำให้ใจไม้ใส่รักรรมเข็นฆ่ากันได้ขนาดนี้นั่นนละสิหลวงพี่ดูคุยกันรู้เรื่องมันก็ไม่คุยกันมันฆ่ากันเออมันทํากันได้ผมว่ามันไม่มีศีลธรรมประจําใจคนเดิเนี่ไม่รู้จักอายพวกสัตว์ในกระถานมันบ้างนี่ผมเคยเห็นนะหมาแม่ลูกอ่อนนอนให้ลูกลิงกินนม มันเอื้อเฟื้อกันขนาดนั้นแล้วคนเนี่ยน่าจะอายสัตว์หลวงพี่เคยเห็นลูกสิงโตไหมไม่เคยเห็นเออผมก็ไม่เคยเห็นนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลวงพ่อโอ้ยฝุนลงหมดแล้วทำอะไรเนี่ยอ้าวก็ทำกิจของสงฆ์ไงเออแล้วทำอะไรกันอยู่นะ่ะช่วยกันอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ครับ คันเดียวกันเลยใช่คนละคันอันนี้ไม่มีร้อยลูกปืนปลายแดงด้วยอ่ารูปไหนครับหลวงพ่อก็อาตมานี่แหละอะมีธุระอะไรเหรอโยมนมัสก,การครับหลวงพ่อจจเจริญพรคือผมออกรถละใหม่ครับ ายแดงมือสอง hmm. วิ่งเจ็ดร้อยลเองหลวงพ่อซื้อสดครับขี้เกียจผ่อน hmm. ก็อยามารบกวนให้หลวงพ่อช่วยเจิมหน่อยได้ดูเป็นสิริมงคลนี่พระประธานใช่ไหมครับที่ชาวบ้านเขชาช่วกันสร้างเอาไว้ตั้งในโบสถ์ hmm. นี่แหละมันต้องเจิมโยมเพราะโยมเนะ่เป็นคนขับรถไม่ใช่รถอนะ่มาขับโยมเออแล้วอีกอย่างก็อย่าเพิ่งไปล้างในะช่วงนี้เอาเก็บไว้สักอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วค่อยล้างออกล่ะต่อไปนี้ผมจะไม่นอนตะแคงผมจะนอนหงายให้ครบเจ็ดวันคนเรานี่งมงายจริงๆนะโมจะไปเจมิมรถผมอยากล้า,าแค่วัวไหลครับหลวงพออ่อเจริญพรนะ เออนี่โยมแล้วอย่าลืมห้าดีซะละคิดดีทำดีพูดดีคบคนดีอยู่ในสถานที่ดีๆจำไว้นะโยม,มเจริญพร